สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพเขตบางรัก โดยมีตุนกู อาซิซา อามินะ ไมมูนะ อิสกันดารียะ พระชายาในสุลต่านแห่งรัฐปะหังมาเลเซีย และดาโตเซรีลาจาเรซาชะ ผู้ก่อตั้งและประธานองค์กร Islamic Fashion Festival หรือ IFF เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรอยัลบอลรูมชั้น 2 ทรงร่วมงานกาลาดินเนอร์ Islamic Fashion Festival Bangkok 2024 หรืองานเทศกาลแฟชั่นอิสลาม ตามคำทูลเชิญของพระชายาในสุลต่านแห่งรัฐปะหังมาเลเซีย ซึ่งองค์กร Islamic Fashion Festival หรือ IFF จัดขึ้นเป็นครั้งแรกณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เมื่อปี 2549 โดยดาโตเซรีราจาเรซาชาศิลปินชาวมาเลเซีย ผู้ก่อตั้งองค์กร IFF มีความคิดริเริ่มที่จะใช้วัฒนธรรมเป็นตัวขับเคลื่อน ผ่านกิจกรรมเทศกาลแฟชั่นอิสลาม เพื่อจุดประกายความสนใจและความตระหนักรู้นำไปสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามเพิ่มเติม และทลายความเชื่อผิดๆที่ล้าสมัย รวมทั้งเป็นช่องทางสำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดผ่านผู้เข้าร่วมหลากหลายศาสนาและหลากหลายวัฒนธรรม ตลอดจนส่งเสริมให้นักออกแบบได้ตีความและแสดงออกถึงหลักการและค่านิยมอิสลามอย่างสร้างสรรค์ ภายในงานมีการแสดงผลงานการออกแบบเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับของศิลปินชาวมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และไทย อาทิเครื่องแต่งกายพื้นเมืองที่ขุนนางมาเลเซียในสมัยก่อนสวมใส่ในงานพิธีการ ผลงานการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลูกปัดหลากหลายชนิด และผ้าทอจากฝีมือของนักโทษในเรือนจำรัฐปะหัง ผลงานการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องแต่งกายของพระราชินีจากทั่วโลก ผลงานการออกแบบที่ใช้ผ้าทอลวดลายบาหลี ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากอาณาจักรโบราณศรีวิชัยและมัชปาหิต และผลงานการออกแบบชุดเจ้าสาวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากทะเลทราย งาน Islamic Fashion Festival ดำเนินต่อเนื่องมาโดยตลอดและกระจายออกไปในระดับนานาชาติ ทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คาซัคสถาน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และโมนาโก ซึ่งได้นำเสนอผลงานของนักออกแบบและแบรนด์ต่างๆ มากกว่า 250 ราย ซึ่งมีภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ แคเมรูน ฝรั่งเศส อินเดีย อินโดนีเซีย จอร์แดน มาเลเซีย โมร็อกโก และปาเลสไตน์ โดยได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายบุคคลสำคัญต่างๆ ทั้งพระราชวงศ์ ผู้นำนักการเมือง นักการทูต นักแสดง ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ซึ่งนอกจากเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอิสลามแล้ว ยังได้สร้างประโยชน์ให้กับองค์กรการกุศลที่เกี่ยวกับเด็ก เด็กกำพร้า คนไร้บ้าน และผู้ป่วยโรคต่างๆ โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร้องเพลง You've Got a Friend ร่วมกับพระราชวงศ์จากรัฐต่างๆของมาเลเซีย และบุคคลสำคัญชาวมาเลเซีย ทั้งนี้ประเทศไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2500 โดยในระดับพระราชวงศ์นั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2505 นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการ ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ที่ 8 แห่งมาเลเซีย และเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมงานฉลองเอกราช 50 ปีของมาเลเซีย ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ที่ 13 แห่งมาเลเซียด้วย ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช วันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567